ค่อยๆคลายออกจาก อารมณ์ที่กำลังกำหนดอยู่ เพื่อจะได้รับรู้ อารมณ์ทางหู เนื่องจากว่า เสียงดังขึ้น แล้วก็เพื่อจะได้ ทำความเข้าใจ ถ้าหากว่าผู้ใด ทำสมาธิให้เกิดขึ้น ในขณะที่ นั่งอยู่เมื่อกี้นี้ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก หรือกำหนดอยู่ที่อาการพองอาการยุบ เห็นต่อเนื่อง จิตใจตั้งมั่น ถ้าหากว่าไม่ถอนใจออกมา ก็จะ ไม่รู้เรื่อง แม้จะมีเสียง ดังอยู่ก็ตาม เสียงนี่ไม่สามารถที่จะ ทำให้ จิตใจของผู้นั้นนี่ออกมารับรู้อารมณ์ทางหูได้ ตัวสมาธิ มันเป็นใหญ่มันตั้งมั่นอยู่ที่อารมณ์นั้น ฉะนั้นก็ต้องถอนใจออกมา แล้วก็มา ตั้งใจฟัง ให้สมาธิมาจดจ่ออยู่ที่การฟัง เงี่ยโสตประสาท เงี่ยโสตประสาท คล้ายๆกับว่า เงียงหูฟัง เงียงหูฟัง เพื่อจะได้ทำความเข้าใจ ก็จะเป็นการทบทวน ในส่วนที่เราประพฤติปฏิบัติเมื่อกี้นี้ เราก็ได้ ประพฤติปฏิบัติกันมา พอสมควรแก่เวลา เบื้องต้น ก่อนที่เราจะ ประพฤติปฏิบัติ เราก็ได้ฟัง หลัก ธรรม แนวทางวิธีการเทคนิค การปฏิบัติ จาก หลวงพ่ออาจารย์ใหญ่ หลวงพ่อมหาบัวศรี หรือพระครูสิริปริยติคุณ ท่านได้กล่าวเอาไว้ ลูกศิษย์ลูกหาบันทึกเทปเอาไว้ ก็นำมาเปิด ให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง เพราะว่าการที่จะมีครูบาอาจารย์ ที่ ได้ไปศึกษา ใช้ชีวิตทุ่มเท เอาชีวิตเป็นประกันก็ว่าได้ เอาชีวิตเป็นเดิมพัน แล้วถือการปฏิบัตินี่เป็นชีวิตจิตใจมันหายาก หายากมาก อย่างที่ท่านเล่า ไปอยู่ประเทศลาว ก็เอาชีวิตเป็นประกัน ก็ไปในช่วงมีศึกสงคราม กลางเมือง ที่เขาเรียกว่า สงครามกองแล ลูกปืนลูกระเบิด มาตกข้างวัด ต้องอพยพคนเข้าไปอยู่ในโบสถ์ เพื่อนชวนกลับประเทศไทย ก็บอกว่าไม่กลับ ถ้าไม่ได้เข้ากรรมฐาน จะไม่ตาย ตายเป็นตาย นี่คือเอาชีวิตเป็นประกัน เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ในการ ที่จะศึกษาค้นคว้า อยากรู้อยากเข้าใจ ถ้าพูดอย่างสูงก็คือว่าอยากจะบรรลุนั่นแหละ อยากจะบรรลุ อยากจะหลุดพ้น แต่ก็มีอุปสรรคขัดข้อง อยู่ใน ประเทศลาวนั้นตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด จนถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ อยู่ได้แค่สองปี ตั้งใจว่าจะอยู่ห้าปี น่าจะได้บรรลุธรรมการอยู่ก็ อยู่แบบ เดี่ยว อยู่ในกุฏิเฉพาะตน ไม่ต้องออกบิณฑบาต ส่งอาหาร ไม่พูดไม่คุยกับใคร นอกจากครูบาอาจารย์ ต้องได้ไปส่งอารมณ์ไปสอบอารมณ์ หรือแม้แต่ ไปศึกษาปฏิบัติที่ วิเวกอาสม กับหลวงพ่อ อาสภะเถระพระชาวพม่า นั่นก็เข้าอยู่ เดี่ยวเหมือนกัน แล้วก็ได้ แนวทางการประพฤติปฏิบัติมา จากพองหนอยุบหนอ ก็ มาใช้เป็น แบบฉบับของตนเองแต่ก็ยังอิงอาศัย รูปแบบพองหนอยุบหนอ ท่านจึงมาใช้คำว่าจอบซ้อม จอบเบิงซ้อมเบิง นี่เป็นวาทะของท่านจริงๆแล้วก็เป็น วาทะที่มีอยู่ในหมู่บ้านนั่นอยู่ในโลก เอาคำที่มันมีอยู่ เป็นภาษาชาวบ้านธรรมดานั่นแหละ ที่ ติดหูที่ชินหูอยู่แล้ว แต่คนไม่ค่อย สนใจไม่ค่อยใส่ใจ ก็เอามาเป็นภาษาสอนกรรมฐาน จอบ ท่านก็อธิบายว่าเป็นสติถ้าจะพูดในเรื่องหลักธรรมเข้ามา ซอมก็คือสัมปชัญญะ ความรู้ตัว ถ้าพูดว่าจอบว่าซอมก็ประมวลเอาสติสัมปชัญญะ ในเมื่อประมวลเอาสติสัมปชัญญะ ธรรมมีอุปการะมาก ในหลักนักธรรมตรี ออกมากล่าว ที่มาในพระไตรปิฎก มันก็จะมีอุปการะ ต่อธรรมต่อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาหลักธรรมอะไรต่างๆก็จะรวมมา ถ้าหากว่ามีสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการกล่าว คำแค่ว่าจอบกับซอมนี่ ท่านจึงบอกว่ารวมเอามาแล้วทั้งหมดทั้งพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ อันนี้วาทะที่ท่านอธิบายไขเนื้อความ ทั้งโดยย่อและก็โดยพิสดาร ดังนั้นเราได้ยินได้ฟัง ก็ พอที่จะทำความเข้าใจ และมี ช่วงหนึ่งที่ท่านบอกว่าเวลาไปฝึกเดินจงกรม ท่านจะให้ฝึกระยะที่หนึ่ง ไม่ใช่เฉพาะวันเดียวสองวันแล้วเปลี่ยนเป็นระยะที่สอง เอาจนชำนิชำนาญ จนกำหนดได้ชัดเจน เห็นอาการย่างเท้าไป ในเวลาสอนก็ไม่ได้เดินให้ดูอย่างที่เราสอนกันในปัจจุบัน เอามือเอามือเดินให้ดู ว่ายกอย่างนี้ขวายกขึ้นมาอย่างนี้ย่างเหยียดไปอย่างนี้หนอเหยียบลง สอนแล้วก็ให้ไปเดิน ไปเดินเอง พอมาเรียนแล้วก็ให้ไปเดินเอง ไม่ได้พูดได้คุยกับใคร พอเดินไปแล้วก็มาสอบอารมณ์มาส่งอารมณ์ สอบถามกันแล้ว เห็นว่า ได้กำหนดได้ชัดเจนแล้วก็เปลี่ยนระยะที่สองให้ ของเรานี่ก็สมมุตินะ สมมุติว่า สมมุติว่าเราท่านทั้งหลายกำหนดระยะที่หนึ่งมา พอสมควรแล้ว อย่างเมื่อกี้นี้เราก็ได้ฝึกเดินจงกรม ในระยะที่หนึ่ง ในตอนแรกก็เดินในระยะที่หนึ่งขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ แล้วก็สลับไปสู่การนั่ง พอลุกขึ้นมาอีกครั้งก็เดินทบทวนในระยะที่หนึ่งอีก นิดหน่อย แล้วก็ขยับ ไปสู่ระยะที่สอง ช่วงเปลี่ยนระยะที่สองนี่ ก็ไม่ค่อย เท่าที่สังเกตนะไม่ค่อยมีผู้ จี้จุดไม่ค่อยมีผู้ชี้แจงว่าเปลี่ยนทำไม บางทีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะพูด คล้ายๆกับว่า พูดให้ ได้ความคิด หรือเป็นแค่นกแก้วนกขุนทอง ร้องตาม ร้องตามกัน แก้วจ๋าก็แก้วจ๋าโดยเฉพาะหลวงพ่อบุญมากภูริปัญโยนี่ บ้านท่าค้อนี่ ท่านจะเน้น อย่าเป็นนกแก้วนกขุนทอง ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอบางทีก็พูดแต่ปาก ใจมันไม่ไปตาม ยกหนอเหยียบหนอ ทีนี้เราก็ได้รับการฝึกฝนอบรมพัฒนา และถ้าพูดอย่างหนึ่งก็ต้องขออภัย ตัวผู้พูดเองนี่แหละ ตัวผู้พูดเอง ก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะ ในเมื่อเดินจงกรมแปลว่าการก้าวย่างอย่างมีสติ ทำไมจะต้องเดินหลายระยะเหลือเกิน ก็เดินก้าวย่างอย่างมีสติ ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอมันก็มีสติในการก้าวย่างแล้วเปลี่ยนทำไม เปลี่ยนไปกำหนดยกหนอเหยียบหนอทำไม และท่านทั้งหลายเคยคิดไหม เปลี่ยนทำไม เปลี่ยนแล้วทำไมเปลี่ยนทำไมเปลี่ยนได้อะไร บางทีเราก็ไม่ได้คิด เราก็เดินตามครูบาอาจารย์พาเปลี่ยนก็เปลี่ยนตาม ยกหนอเหยียบหนอยกหนอเหยียบหนอเรื่อยไป พอคิดแล้วมันก็ต้องลงมือทำจอบซ่อมเบิง ซ่อมเบิง ไปเดินดูทีนี้พอมือมีความคิดแล้วเราก็ไปเดินดู ไปเดินอยู่ผู้เดียวลองดูเอ๊ะเปลี่ยนทำไม พอตั้งคำถามแล้วก็ลองเดินในระยะที่หนึ่งไปเรื่อยๆขวาย่างหนอ นึกถึงคำสอนของครูบาอาจารย์ว่าให้ใส่ใจเฉพาะอาการก้าวเท้าไปก้าวเท้าไปเท่านั้น แต่ก็ยังมีอีกคำที่สอดแทรกเข้ามาว่า พยายามให้พอดีกับเสียง เวลาได้ยินคำว่าขวา ให้ยกเท้าขวาขึ้นมาเบาๆช้าๆได้ยินคำว่าย่างค่อยเหยียดเท้าไปพอประมาณ ได้ยินคำว่าหนอให้เหยียบเท้าลง วางลงเบาๆสู่พื้น ได้ยินคำว่าซ้ายจึงยกเท้าซ้ายขึ้นมา ได้ยินคำว่าย่างให้เหยียดไป ได้ยินคำว่าหนอให้เหยียบลง มีคำนี้สอดแทรกเข้ามา ในช่วงหนึ่งแต่ช่วงต้นๆท่านจะบอกแค่ ให้ใส่ใจเฉพาะอาการย่างเท้าไปเท่านั้น ให้โยคีผู้ภาวนานักปฏิบัติธรรม ใส่ใจเฉพาะอาการย่างเท้าไปย่างเท้าไป ฉะนั้นเมื่อมีคำนี้สอดแทรกเข้ามาคำนี้มันจึงมาไข มาไขข้อข้องใจ เมื่อเราดูอาการย่างเท้าไปย่างเท้าไป ทีนี้จิตใจของเราตามดู คือจอบคือซอมเบิ่งอยู่อยู่เสมอเฮาจอบเฮาซ้อมเบิ่งมันย่างไปย่างไปย่างไป มันจึงเห็นบัดนี้ ไอ้ไอ้สิ่งที่เราดูจนชินชาดูนานแล้วนี่ มันก็เลยไม่สนใจเพราะอันใหม่ อันใหม่ที่ปรากฏชัดเจนคือการยกกับการเหยียบมันชัดเจนกว่า เหมือนกัน กับเวลาที่เราทั้งหลายเดินทาง สมมติว่า เราท่านทั้งหลายเดินทางไปในเมืองมุกดาหารอย่างนี้ ถ้าเราเดินทางใหม่ๆเราไม่เคยไป มันจะสนใจในการดู เส้นทางดู ป้าย สองข้างทาง ตื่นเต้นที่จะได้เดินทางไปในเมือง มันตื่นเต้นมันสนใจใช่ไหมตื่นเต้นสนใจ แล้วก็ดูว่ามีบ้านนั้นบ้านนี้มันก็ไล่ไปไล่ไปบางคนก็จดจำไว้ เขียนก็มีบางคนสนใจมากก็เขียนเอาไว้ นับกิโลด้วยดูหลักกิโลเหลือเท่านั้นกิโลจะถึงมุกดาหาร ไปถึงตรงนั้นมีสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรน่าสนใจก็จดจำเดินทางไปก็ดูสองข้างทางไป ดูไปดูไปทั้งไปและกลับ ครั้นเดินทางบ่อยเข้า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 เคยเห็นบ่อยเข้าบ่อยเข้า ก็ไม่สนใจแล้ว ไม่สนใจเพราะมันเห็นบ่อยแล้ว พอตั้งใจว่าจะไปในเมืองก็เริ่มสตาร์ท แล้วก็เป้าหมายก็คือ เมืองมุกดาหาร โดยสองข้างทางไม่ใส่ใจแล้ว โดยโดยปกติจะเป็นอย่างนั้น ทั่วไปนะโดยทั่วไป การเดินจงกรมก็เหมือนกัน เดินแรกๆเราก็ใส่ใจในการก้าวเท้าไปก้าวเท้าไปมันน่าสนใจ มันเป็นของใหม่ตื่นเต้น ตื่นเต้น ที่ได้เดินจงกรม กระตือรือร้นที่ได้กำหนดรู้อาการก้าวเท้าไปก้าวเท้าไป ครั้นพอเดินนานเข้านานเข้ากำหนดรู้ชัดเจนเข้า สติปัญญาความเพียรเกิดร่วมกับจิต ลงสู่เท้าเห็นการก้าวไปก้าวไปอยู่เรื่อยๆ ก็มีความเคยชินในการรู้การก้าวไปแล้ว ทีนี้ก็ไม่สนใจแล้ว พอเห็น การยกเท้าขึ้นมาปรากฏชัด ด้วยคำที่บอกว่า เวลาได้ยินคำว่าขวาให้ยกเท้าขวาขึ้นมา จึงเห็นอาการยกเท้าขวาขึ้นมานี่ชัดเจน พอเหยียบเท้าไปไม่สนใจแล้วเคยเห็นมันแล้ว หน้าเก่าๆนั่นแหละนี่เคยเห็นมันแล้ว เลยบ่อยากเบิ่งมันน่ะนะ เลยบ่อยากเบิ่งมันแล้ว แต่ไปเห็นหน้าใหม่ๆการเหยียบลงไปเบาๆสู่พื้น ทั้งความ รู้สึกดีๆความตั้งใจดีๆในขณะเหยียบเท้าลง มันปรากฏชัดเจน ฉะนั้น เมื่อโยคีผู้ภาวนาเห็นอย่างนั้นจึงกำหนดเฉพาะอาการยกเท้าขึ้นกับการเหยียบลงสู่พื้น ไม่สนใจการย่างเท้าไป แม้จะมีการก้าวไปก็ตาม เพราะว่าการเดินจงกรมคือการก้าวย่าง อย่างมีสติ ในการก้าวย่างระยะที่สองนี้ จึงไม่สนใจการย่างเท้าไป สนใจเฉพาะอาการยกเท้าขึ้นกับเหยียบเท้าลง พร้อมกันนั้นยังเพิกถอน ไม่สนใจว่าขวาว่าซ้ายด้วย ทิ้งคำว่าขวาว่าซ้าย อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่คำพูดพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะพูดว่าเฮ็ดแล้วให้ทิม ก็เลยไปต่อคำพูดของครูบาอาจารย์อีกว่าเฮ็ดแล้วให้ทิมแต่อย่าทิมความเฮ็ด เฮ็ดแล้วให้ทิมแต่บ่ให้ทิมความเฮ็ด เฮ็ดแล้วบ่ได้ให้เอา ไอ้คำคำนี้แหละที่มัน ค้างคาในหัวใจใน ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่มาประพฤติปฏิบัติใหม่ๆกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่วัดบรรพตมโนรม ในวันสุดท้าย หลวงพ่อพระครูสิริปริยติคุณ หลวงพ่อมหาบัวศรีนี่แหละ ท่านพูดคำนี้ออกมา ไปงานวัดบรรพตมโนรมนี่ ก็จะมี คำที่จดจำได้ขึ้นใจอยู่ อยู่สองอาจารย์อาจารย์หนึ่งอาจารย์ไพบูลย์ที่พูดคำว่าหูเมื่อ คนภาคกลางมาพูดอีสานก็หูเมื่อ อีกคำหนึ่งก็คือคำจอบคำซอมของหลวงพ่อมหาบัวศรีนี่แหละ และ วันสุดท้ายท่านบอกว่าเฮ็ดแล้วให้ถิ่มนะเฮ็ดแล้วบ่ได้ให้เอา มันคาใจมองนี่แหละ เราตื่นดึกลุกเช้าอยากจะได้อยากจะเป็นอยากจะบรรลุ อยากจะบรรลุจริงๆนะ ทำแรกๆเนี่ย เพราะฉะนั้นจึงบอกท่านทั้งหลายว่า เมื่อเข้ามาประพฤติปฏิบัตินี้ให้ทำความรู้สึกเหมือนกับผู้ใหม่ มันจะเกิดความสนใจมันจะเกิดความใฝ่ใจมาปฏิบัติธรรมใหม่ๆนี่อยากบรรลุจริงๆนะ อยากจะบรรลุ อยากจะเป็นพระอรหันต์ อยากจะเป็นเหมือนอย่างพระสารีบุตรด้วยซ้ำไปผู้มีปัญญา ผู้เลิศด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายรูปก็มักจะไปนั่งข้างขวาหลวงพ่อบุญมากให้เขาหนึ่งนั่งข้างซ้ายเราสมมติเป็นพระสารีบุตรอีกองค์หนึ่งเป็นพระโมคคัลลา ทำเลียนแบบ ทำเลียนแบบอยากจะเป็นอยากจะได้ ตื่นดึกลุกเช้าระฆังยังไม่ดังแล้วมาแล้ว ไอ้ประเภทมาที่หลังนี่อย่าหวัง ไม่เป็นคนสุดท้าย ถ้าไม่ได้มาก่อนก็ไม่ขอเป็นคนสุดท้ายที่จะเข้าสู่ลานธรรม ต้องตื่นดึกลุกเช้ารีบมา มานั่งเขายังไม่เปิดไฟมานั่งแล้ว เพราะอยากจะได้อยากจะเป็นอยากจะบรรลุ ครูบาอาจารย์ถามใครอยากเป็นพระอรหันต์ยกมือ ยกมือขึ้น พาทำได้ยินครูบาอาจารย์พูดบางคำมันก็ เราก็เถียงในใจ เพราะเราไม่รู้เรายังไม่เข้าใจ ไม่ใช่เฉพาะเถียงบางทีก็ด่าด้วย ด่าในใจ ด่าครูบาอาจารย์ในใจ เถียงไปด้วยแต่ก็ทำไปด้วย การฝึกในครั้งนั้นไม่ใช่ธรรมดายืนก็ยืนนานยกเท้าก็ยกเนาะ ยกอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมงก็มี กว่าจะได้เหยียบ จะไม่ให้ด่าได้อย่างไร ยกแล้วก็พูดพรรณนาธรรมะอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นทุกขังอนิจจัง มันทุกข์อะไรต่างๆก็ว่าไปคนยืนมันจะตายละ แล้วก็ยังมาพูด แทงใจดำอีกอยากตายก็ตายซะเพราะว่าเหยียบหนออ้าว <laughs> หามเอ้ยกัดแขวใส่ ด่าครูบาอาจารย์ ทำอยู่อย่างนั้นตั้งอกตั้งใจทำ แต่วันสุดท้ายหลวงพ่อท่านพูด เฮ็ดแล้วให้ทิม ไอ้คำนี้แหละมันคาใจ เราไม่เข้าใจไหมให้ทิ้งทำไม ทิ้งอะไรไม่เข้าใจ ต้องตามไปฟังอีก แล้วท่านทั้งหลายเข้าใจไหมล่ะว่าเฮ็ดแล้วให้ทิม บ่ได้ให้เอาเลย แต่เฮามันอยากเอาบัดนี้เฮามันอยากได้บ่อยากได้สิมาเฮ็ดหยัง ย้อนอยากได้ล่ะจังมา อยากได้ความสุขอยากได้สมาธิอยากได้ ฤทธิ์ อยากขังไม่ใช่ธรรมดานะคนหนุ่มเนี่ย ใหม่ๆมันอยากขังนะ อยากขัง ได้ยินครูบาอาจารย์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้ยินว่าท่านแสดงฤทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้อยากจะได้ อยากจะเป็น นะ แต่พอเจอ ดอกนี้เข้าไปว่าเฮ็ดแล้วให้ทิมนะ ไม่เข้าใจจนต้องได้ตามไปฟัง หลายๆที่จึงพอทำความเข้าใจได้ ว่าที่เราอยากจะได้อยากจะเป็นอยากจะเอานั้น มันคืออะไร มันคือกิเลส มันคือกิเลส และถ้าทิ้งล่ะมันก็เบาสบาย ไม่ผูกมัด เหมือนกันเราทิ้งระยะที่หนึ่งก็ทิ้งไปแล้วหรือท่านยังกอดไว้อยู่ ยังกอดระยะที่หนึ่งไว้ไหมยังเสียดายไหม มันทำได้ดีแล้วนี่กำหนดได้ดีแล้ว เห็นการย่างไปเห็นการย่างไปกำหนดได้ดีแล้วพอมากำหนดระยะที่สองมันกำหนดไม่ค่อยได้ นะไม่ยอมทิ้งแล้ว ไม่ยอมทิ้งยึดติด อันอื่นก็เหมือนกันเอาไว้ถ้ามีเวลาค่อยขยายความ ถ้าไม่มีเวลาก็แล้วไป แล้วแต่บุญบางเทื่อ บางเทื่อนี่มันก็มันขึ้นอยู่กับบุญผู้ฟังด้วยนะ บุญผู้ฟังด้วย บางทีไอ้เรื่องที่อยากจะพูดไม่ได้พูดก็มี บางทีที่เรื่องเรื่องไม่ได้อยากจะพูดแต่ด้วยบุญของผู้ฟัง มันมีอะไรบางอย่างให้ต้องพูดเรื่องนั้น พอดีมันไป พอดีกับใจของผู้นั้นอยากจะ ได้ยินคำนี้หรือว่ากำลังติดปัญหาอะไรอยู่ พอได้ยินปุ๊บก็แก้ไขปัญหาได้ เพราะว่าเราก็ตั้งใจเอาไว้ว่าสิ่งใดที่จะเกิดประโยชน์ต่อผู้ฟัง แม้เราไม่ได้ศึกษาร่ำเรียนมาไม่ได้ท่องบทมา ก็ให้มีอำนาจพิเศษ ให้ได้พูดสิ่งนั้น ให้มันเกิดประโยชน์ แก่ตนแก่ผู้อื่นแก่พระศาสนา ดังนั้นก็ มันก็เป็นการยากนะเป็นการยากมากที่จะสื่อสาร ที่จะ นำ หลักธรรมหรือว่าบทความคำพูดประสบการณ์อะไรต่างๆออกมาพูดสู่กันฟัง แล้วก็ให้มัน กระโจนลงใจได้ กระโจนลงใจผู้ฟังแล้วก็ทำความเข้าใจนำไปประพฤติปฏิบัติได้มันก็ยาก ฉะนั้นวันนี้เราก็ได้พากันประพฤติปฏิบัติมา ก็หวังว่าคงจะทำความเข้าใจได้ชัดเจนขึ้นบ้าง เราก็เปลี่ยนระยะจากระยะที่หนึ่ง โดยการที่เราเฝ้าจอบซอมเบิ่งอาการก้าวไปก้าวไปอยู่แล้ว พอเห็นอาการยกขึ้นกับอาการเหยียบชัดเจนเราจึงกำหนดยกหนอกับเหยียบหนอ ยกหนอกับเหยียบหนอแล้วก็เดินไป แล้วก็ไม่ใส่ใจขวาไม่ใส่ใจซ้ายเวลากลับก็เหมือนกัน หรือใครยังกังวลอยู่ว่าต้องกลับเหมือนเพื่อนนะ ทิ้งได้ไหม ทิ้งการกลับเหมือนกับเพื่อนได้ไหม ไม่ต้องรอว่าเขาจะกลับซ้ายกลับขวาเราก็สำรวมทอดตาลงต่ำๆถ้ากลับไปเจอกันบางทีก็หัวเราะกัน นี่ก็เสียแล้ว ไม่สำรวมแล้ว เราก็สำรวม กลับเอง เพราะว่าสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะจากกันนี่ เราจะต้องเป็นครูของตัวเองไม่ใช่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะต้องยึดติดอยู่กับครูบาอาจารย์นะ ครูบาอาจารย์จะต้องสอนให้ลูกศิษย์ลูกหานี่ปล่อยวางจากครูบาอาจารย์ได้ ไม่ใช่ว่ามายึดติดกับครูบาอาจารย์จะต้องทะลุครูบาอาจารย์ไปให้ได้ ไปให้ถึงธรรมให้ได้ไปให้ถึงพระพุทธเจ้าให้ได้ อย่ามาข้องมาคากับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ ก็พาชวน ชวนลูกศิษย์ลูกหานี่ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็คุยกับพระพุทธเจ้าเองทีนี้ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็เห็นพระพุทธเจ้าคุยกับพระพุทธเจ้าเองไม่ต้องไปสนใจผู้พาไปทีนี้ ส่วนบุญคุณแล้วแต่ มีบุญคุณต่อกันแล้วแต่การปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์ก็เป็น กิจวัตรเป็น จิตสำนึกอย่างหนึ่งก็แล้วแต่แต่อย่าไปข้องไปคาอยู่กับครูบาอาจารย์นั้น ว่าจะต้องพึ่งครูบาอาจารย์บางทีคนไปยกเอาเป็นเรื่องของความขลังความศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆไป ก็เลย ออกนอกทางไป ไม่ถึงธรรมไม่ถึงพระพุทธเจ้าซะ มาติดตัวบุคคลนี่ก็อันตรายเหมือนกัน วันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาเราก็จะได้ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลร่วมกัน